โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยเช่นเคย วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง CDD X ทู กันอีกเช่นเคยนะผมนะ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีให้กับเพื่อนๆทั้งหมด ห้า ตัวกันนั่นเองนะผมนะ มาดูกันนะเพื่อนๆว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างก็ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีจากช่อง CDX ทู กันด้วยนะผมนะ โอเคครับ รหัสเน็ตฟรีตัวแรกก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามหก ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะผมนะ รหัสเน็ตฟรีตัวแรกนะผมนะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สิบจิกนะครับผมนะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ สามสิบ วันนั่นเอง โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองต่อกันได้เลย รหัสเน็ตฟรีตัวที่สองก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสาม สี่เหลี่ยมนั่นเองนะผมนะ ความเร็วเน็ต รหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะผมนะ ก็เน็ตไม่อั้นนะผมนะจำนวน เจ็ด วันนั่นเอง ก็ให้เพื่อนลองใส่ให้ครบทุกตัวนะผมนะ ตัวที่ผมแจกไปนี่ก็อาจจะใช้ได้กันนะผมนะ ก็เป็นตัวที่ผมตัวใหม่นะผมนะที่ผมหามาได้นั่นเอง โอเคครับ ก็มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามกันได้เลย ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดแปดศูนย์ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่สามก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่หนึ่งจิกระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วันนั่นเอง โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่กันได้เลย รหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะผมก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง แล้วก็ดอกจัน ห้า ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเอง ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งานอยู่ที่เน็ตหนึ่งวันนั่นเองนะผมนะ ตัวที่สี่เนาะ โอเคครับ มาดูรหัสตัวสุดท้ายกันได้เลยเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวสุดท้ายก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปด สอง หก เจ็ด ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสฟรีตัวสุดท้ายนะผมนะ ก็ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วัน ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นั่นเอง โอเคครับ ก็ให้เพื่อนลองสามารถลองใช้ให้หมดทุกตัวที่ผมแจกไปนะผมทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ ก็ลองใช้ดูเผื่อมีตัวไหนที่สามารถใช้ได้นั่นเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ